ส่วนแปลงนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปลีที่เราปลูกโดยการไม่ขุดยกแปลงเหมือนกันนะคะ ใช้วิธีการ เอา หญ้า แล้วก็ขี้วัวมากองไว้แล้วก็ปลูก อันนี้ก็คือ จริงๆ เทียบกับแปลงที่เรา ยกร่องพรวนดินเขาจะงามกว่า เขาจะไม่มีแมลงมากัดมากิน แต่แปลงนี้จะมีแมลงมากินนะคะ อันนี้เราปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ ปล่อยเป็นผักอินทรีย์ไปเลย ก็คือแมลงเขาจะกินก็ให้เขากินไป เหลือเท่าไหร่เราเอาเท่านั้น อย่างเช่นกอนี้ก็จะเป็นหนอน ที่เขากินยอดผักอะค่ะ ลงกินยอดเขา แต่พอเขากินจนอิ่มแล้ว เขา น่าจะเป็นพวกผีเสื้อนะคะ พอเขากินจนอิ่มแล้วเขาก็ไป พอไปเสร็จแล้ว กระหล่ำของเราก็จะแตกมาประมาณ5แขนงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากินแขนงแทน เราไม่ได้กินหัวกระหล่ำเราก็กินแขนงมัน เพราะว่าเขาจะกินไม่หมดทุกต้นนะคะ นี่อย่างต้นนี้เขาก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งๆกันกิน ไม่เป็นไร เราปลูกแล้วเรากินยังไงก็ไม่หมด แบ่งกันมั่ง เดี๋ยวจะทดลองวิธีการปลูกแบบว่าเราปลูกครั้งเดียวแล้วก็กินยาว ดูว่าเราจะกินได้ยาวแค่ไหน จากที่เมื่อก่อนเคยปลูกนะคะ ถ้าเราปลูกใส่กระถางเนี่ย เราจะกินได้ประมาณเป็นปี2ปีเลยนะคะ ตัดกินไปเรื่อย ตัดกินไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ให้เขาแตกแขนงไป เอามาลงดินอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้กิน นานแค่ไหน ส่วนฝรั่งที่เห็นอยู่ออกดอกแล้วค่ะ เป็นกิ่งตอนที่เราซื้อมาลง ประมาณ8เดือนนะคะ ออกดอกละ